สวัสดีครับพบกับผมหมอยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซี คลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนนะครับเป็นพลังดวงในวันที่ 10 ถึง 30 กันยายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวลัคนามิถุนที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จ เกิดขึ้นจริงนำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาว ลัคนามิถุนที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนั้นนะครับได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพลังมงคลดีๆนะครับในการเปิดไพ่เปิดดวงออกมาก็มาดูกันนะครับว่าใน ช่วงวันที่ 10 ถึง 30 กันยายนนี้ชาวลัคนามิถุนนะครับพลังดวงจะเป็นไปในแนวทางลักษณะใดนะครับ ก้าวไม้เท้านะครับก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ ใครที่เจอปัญหา ก่อนหน้านี้นะครับปัญหา ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านก็ยังเจอกับปัญหาเดิมๆนั้นนะครับที่เข้ามาให้ท่านต้องรับมือต้องแก้ไขอยู่นะครับแต่ท่านก็ไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวกับสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วที่เข้ามานั้นให้ท่านได้เรียนรู้ที่ผ่านๆมานะครับก็จะรู้แนวทางรู้วิธีรับมือรู้วิธีสร้างรั้วซ่องก่อคุ้มกันในทิศทางที่ดีนะครับแต่บางปัญหานั้นก็เรียกว่าเป็นปัญหาที่มันไม่สิ้นสุดก็มีนะครับซึ่งเป็น ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกเพียงแต่แก้ไขไปได้ชั่วระยะหนึ่งแล้วก็จะกลับมาใหม่นะครับก็เป็นวัฏจักรของปัญหานะครับก็ลักษณะนั้นก็ได้นะครับซึ่งเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่ วกๆเวียนๆเข้ามาแต่ท่านก็ไม่ ยีระในปัญหานั้นนะครับก็พร้อมที่จะดูแลรับมือแก้ไขได้อย่างรวดเร็วได้อย่างเบ็ดเสร็จและก็พร้อมที่จะสร้างรั้วป้องกันนะครับอะไรที่ป้องกันได้ให้เกิดช้าหรือถ้าไม่สามารถที่จะป้องกันให้สิ้นสุดได้ก็ให้เกิดน้อยที่สุดให้เกิดช้าที่สุดและก็เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีวิธีรับมือวิธีแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับที่จะพร้อมขับเคลื่อนสู่ความเติบโตต่อไปในทางที่ดีนะครับในสถานการณ์ที่มีเข้ามานั้นจะสร้างความพึงพอใจ ให้กับชาวลัคนามิถุนนะครับในสถานการณ์ของความสำเร็จที่จะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามาอย่างพึงพอใจในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมนะครับไม่ว่าธุรกิจของท่านจะ ทำอยู่กับบ้านกับที่ก็ตามนะครับ หรือจะทำ ที่ออฟฟิศหรือตำแหน่งประจำอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความพึงพอใจในความสำเร็จที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องสร้างความภูมิใจนะครับกับรายรับที่มีเข้ามานะครับแล้วก็สังคมนั้นจะส่งเสริมนะครับให้ชาวลัคนามิถุนนั้นได้รับโชคชะตาวาสนาเกื้อกูลไปในทิศทางที่ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับท่านที่เคยเจอปัญหาบ่อยๆก็จะทำให้ท่าน มีวิธีในการพัฒนานะครับที่จะให้สถานการณ์ต่างๆนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่พึงพอใจที่จะดึงดูด ผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาส่งเสริมให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับบางสถานการณ์ก็สามารถเปลี่ยนแปลง ได้อย่างรวดเร็วฉับพลันทันด่วนนะครับที่จะเกิดขึ้น บางท่านอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับที่เปลี่ยนแปลงนี้อาจจะมีการโยกย้ายภูมิลำเนาครอบครัวอะไรต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเข้ามาได้ด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในพื้นที่ในทำเลหรือไปอยู่ในที่ที่ดีที่เหมาะสมที่ เอื้อคุณอำนวยประโยชน์ให้ในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับก็เป็นเรียกว่าอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนก็ได้บางท่านก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงตามครอบครัวก็ได้นะครับซึ่งบางทีครอบครัวอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไร นะในสถานที่อยู่ในสถานที่ประกอบสัมมาอาชีพแล้วก็จะมีต้องตามครอบครัวอะไรเกิดขึ้นได้แบบปุบปับฉับพลันทันด่วนแบบไม่ตั้งใจไม่ได้คาดคิดไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อนนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับแต่ท่านจะมีมุมมองที่ดีนะครับ มองในมุมที่หลากหลายที่จะพัฒนานะครับแล้วก็การร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกับลูกน้องบริวารกับหัวหน้าอะไรต่างๆนะครับที่มีเชิงความคิด ที่เด่นที่นอกเหนือพิเศษที่จะไปเส้นทางของความสดชื่นแจ่มใสในความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับอะไรที่เป็นอริศัตรูต่างๆนะครับก็จะจบสิ้นแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับชาวลัคนามิถุนเจอกับสภาวะอะไรที่เป็นศัตรูเป็นอริมากมายนะครับสภาวะนั้นจะมีการจบสิ้นลงแล้วก็สู่เส้นทางของการเป็นมิตรที่ดีนะครับที่จะเข้ามาเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับชาว ลัคนามิถุนที่จะเดินหน้าเติบโตไปในทิศทางที่รุ่งเรืองกว่าที่ผ่านมานะครับแตกต่างจากที่เคยผ่านมากับปัญหาต่างๆนั้นนะครับเมื่อจบสิ้นแล้วก็จะไปสู่เส้นทางของการเติบโตการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลที่ดีนะครับอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับบางคนก็ได้รับการเกื้อหนุนจากคู่รักคู่ครองในทิศทางที่ดีหรือหุ้นส่วนนะครับหรือเพศตรงข้ามหรืออาจจะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ในฝ่ายของคู่รักคู่ครองนะครับที่จะเข้ามาเอื้อคุณอำนวยประโยชน์นะครับมาช่วย เรียกว่ามาช่วยคลี่คลายมาช่วยเป็นแนวความคิดปรึกษาที่ดีนะครับกับปัญหาต่างๆก็เป็นเรียกว่า การทำงานการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการส่งเสริมนะครับให้สู่การเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีหรือบางท่านก็ได้รับพลังในเรื่องของการ อาจจะ เกี่ยวกับหุ้นส่วนก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาแต่ว่าบางท่านก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้มีหุ้นส่วนอาจจะทำเพียงลำพังนะครับในธุรกิจอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะ ไม่ค่อยเดินหน้าเท่าที่ควรเจอกับปัญหาจึงอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของเงินทุนพลังสนับสนุนจากหุ้นส่วนอะไรก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับเพื่อให้การงานธุรกิจนั้นได้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับงานจะเข้ามาเยอะมากมายนะครับโดยเฉพาะงานที่มาจากถิ่นแดนไกลนะครับบางทีไกลที่ในเรื่องของการผลิตอะไรต่างๆนะครับที่เรียกว่าพลิกสถานการณ์ต่างๆบางทีที่ผ่านๆมานะครับออเดอร์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีน้อยนะครับแต่ช่วงนี้เรียกว่าเหมือนกับพลิกวิกฤตนะครับให้สถานการณ์ต่างๆออเดอร์ก็มาล้นมือนะครับมาจากต่างประเทศบ้างสั่งออเดอร์มาให้ผลิตอะไรให้ทันตามเวลาก็เป็นช่วงที่จะมีเร่งของการผลิตการให้บริการอะไรต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้น มากมายเรียกว่าเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยนะครับที่ออเดอร์พุ่งเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนที่ท่านก็คาดไม่ถึงนะครับกับโอกาสดีๆเข้ามาเปลี่ยนโชคชะตาวาสนาให้กับชาวลัคนามิถุนนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับ การได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่จะส่งผลให้ท่านได้รับโชคลาภได้รับสิ่งที่ดีๆที่เจริญงอกงามมากกว่าที่ผ่านมานะครับก็เป็นโอกาสที่ดีบางทีก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับมาช่วยจัดระบบระเบียบมาช่วยแก้ไขมาช่วยจัดความเป็นสมดุลอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นให้เกิดสภาพคล่องนะครับมาวางกลยุทธ์อะไรต่างๆที่ดีซึ่งบางทีนั้นท่านอาจจะเจอกับปัญหาซ้ำๆซากๆนะครับไม่จบสิ้นสักทีแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้ผู้มีประสบการณ์นะครับเข้ามาให้เชิง เกื้อกูลมาแนะวิธีกระจายงานจัดระบบระเบียบที่สมดุลที่คล่องตัวที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เจริญงอกงามมากกว่าที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับก็เป็นการสร้างโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านรุ่งเรืองเฟื่องฟูในความสำเร็จที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับหรือบางท่านก็ถูกมอบหมายด้วยงานชิ้นสำคัญที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบเข้ามาให้ดูแลให้รับผิดชอบนะครับซึ่งจะเป็นโครงการที่มีผลประโยชน์มากมายเข้ามาเติมเต็ม นะครับให้สู่ความ มั่งคั่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับก็เป็นโอกาสของการเริ่มต้นหรือใครที่ว่างงานที่รอโอกาสการมีงานทำมีอาชีพนะครับก็เรียกว่าอยู่ๆปุบปับจับพลันตันด่วนก็จะมีสถานการณ์การงานมีธุรกิจอะไรของตัวเองขึ้นมาที่จะเดินหน้าเติบโตสร้างผลประโยชน์ผลได้รับด้วยความรุ่งเรืองนะครับ เกิดโชคลาภผลในความสำเร็จนะครับอะไรที่ตากว่าที่ผ่านมานั้นเจอกับปัญหาที่เข้ามากระทบกระเทือน นะครับให้เป็นปัญหาแล้วก็ทำให้ไม่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เท่าที่ควรนะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะใช้ความสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นใช้ความนิ่งมากยิ่งขึ้นเพื่อพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยความใคร่ครวญนะครับเพื่อที่จะป้องกันปัญหาต่างๆก็ทำให้ปัญหาต่างๆนั้นนะครับไม่สามารถเข้ามากระทบถึงระบบการงานธุรกิจหน้าที่ต่างๆได้นะครับก็ทำให้ปลอดภัยในสถานการณ์ต่างๆแตกต่างจากที่ผ่านมานะครับก็จะทำให้ท่านเกิดโชคลาภในความสำเร็จที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับแล้วก็สร้างความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับกับการบริหารการจัดการทั้งตัวของท่านเองและก็จาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยความอบอ้อมอารีด้วยความใจดีก็มาอุปถัมภ์ค้ำชูบางท่านก็มีโอกาสนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่สร้างโอกาสตำแหน่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับที่เรียกว่า ยกระดับต่างตำแหน่งที่โตกว่าเดิมระดับเงินเดือนที่มีกว่าเดิมอาจจะรับตำแหน่งใหม่ๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่เป็นตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมที่จะมีผลประโยชน์เข้ามามากมายเงินเดือนที่มากยิ่งขึ้นนะครับหนึ่งเหรียญนะครับการงานที่เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆตำแหน่งใหม่ๆโครงการใหม่ๆนะครับใหญ่ๆที่มีผลกำไรผลประโยชน์ตำแหน่งก็ตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมที่มีรายได้รายรับนะครับมากกว่าที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ส่งผลให้ทางการเงินนั้นก็สู่สภาพสมดุลในความสำเร็จที่มีเข้ามากับการเปลี่ยนแปลงที่เติบโตอย่างต่อเนื่องเป็นที่พึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้มาเสริมกับการเงินอีก3ใบอีกสำรับหนึ่งนะครับว่าการเงินนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะในสถานการณ์ต่างๆโครงการ ใหม่ๆใหญ่ๆที่มีผลประโยชน์เข้ามาก็ย่อมจะดึงดูดผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามานะครับใครที่ว่างงานอยู่มีงานทำมีอาชีพก็สร้างทางการเงินเข้ามาเริ่มต้นเก็บเกี่ยวนะครับผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับการเงินจะเข้ามาอย่างสมดุลอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับกับความสำเร็จใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็สร้างพลังทางการเงินเข้ามาด้วยกันทั้งสองฝ่ายอย่างสมดุลนะครับหรือถ้าใครผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้สร้างรายได้รายรับนะครับก็เป็นพลังเสริมดวงกันในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดเงินเข้ามาอย่างสมดุลนะครับมาให้ท่านนั้นสู่ชีวิตที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูเดอะซันนะครับที่ทำให้ท่านนั้นการเงินรุ่งเรืองเฟื่องฟูในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่นอกเหนือจากความสำเร็จแล้วก็จะมาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลาภนะครับที่มีเข้ามาหรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับการเงินที่มาจากบุคคลก็ได้นะครับคนที่รักที่เคารพนะครับที่ศรัทธาที่นับถือนะครับหรือ คนที่รักท่านพึงพอใจท่านนะครับก็จะนำเงินเดินทางได้พบได้เจอนะครับมาเติมเต็มทางการเงินทางทรัพย์สิน The Empress ขึ้นมานะครับมารองรับในความรุ่งเรืองเฟื่องฟูของ ชาวลัคนามิถุนนะครับที่จะส่งผลให้การเงินของท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความมั่นคงด้วยความอุดมสมบูรณ์ระยะยาวนะครับไม่ใช่เงินที่เกิดขึ้นเพียงแค่ช่วง ระยะเวลาแค่วันที่ 10 ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับแต่การเป็นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่สร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูอุดมสมบูรณ์นะครับโชติช่วงชัชวาลในทางการเงินที่ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องทั้งตลอดทั้งปีนะครับก็เรียกว่า 12 เดือนใน 1 ปีนั้นท่านจะมีความมั่นคงทางการเงินเข้ามาเติมเต็มให้สู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับถ้าในเรื่องของโชคลาภก็อาจจะมีอยู่บ่อยๆนะครับที่เข้ามาในการงานความสำเร็จ ก็เข้ามา อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับหรือการได้พบกับผู้คนที่รักคนที่ รักท่านหรือที่ท่านรักท่านเคารพอะไรต่างๆนะครับก็จะมีข่าวดีๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มนะครับส่วนในเรื่องรายจ่ายนั้นก็ท่านคงจะมีความสุขุมรอบคอบในความปลอดภัยนะครับที่จะดูแลทางการเงินของท่านด้วยความรอบคอบด้วยความระมัดระวังในการจับจ่ายจ่ายสอยถ้าใครมีคู่รักคู่ครองนะครับก็การที่จะ จำหน่ายเงินออกไปจ่ายเงินออกไปก็จะมีการคุยปรึกษากันเพื่อความมั่นคงทางการเงินให้มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับก็ทำให้เป็นช่วงนี้ทางการเงินของชาว ลัคนามิถุนนะครับเป็นช่วงที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูช่วงหนึ่งด้วยนะครับที่ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 20 กันยายนนี้นะครับเป็นทิศทางการเงินที่เข้ามาด้วยความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นจากความสำเร็จ การงานธุรกิจของท่านจากตำแหน่งที่โตขึ้นมากกว่าเดิมธุรกิจที่ยิ่งใหญ่เมื่อมากกว่าเดิมโครงการที่ใหญ่ๆสำคัญของการเริ่มต้นกับโครงการอะไรใหม่ๆหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับที่มีเข้ามาหรือเงินที่มาจากบุคคลที่มาด้วยพลังแห่งความรักพลังแห่งความเมตตาความอบอ้อมอารีเข้ามาเติมเต็มนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับเปิดเสริมอีก3ใบในเรื่องของความรักจะเป็นลักษณะใดนะครับใครที่มีปัญหาคู่ใดนะครับ ก็จะถูกเยียวยานะครับให้สภาวะปัญหานั้นออกไปแล้วก็สิ่งที่ดีๆนะครับที่จะเข้ามาดูแลนะครับการมูฟออนจากสภาวะปัญหาการไม่เติมเต็มนะครับของคู่รักคู่ครองหรือที่คบกันอยู่นะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นจะถูกเยียวยาแก้ไข นะครับที่เคยหันหลังให้กันก็จะเข้ามาดูแล ให้มีความมั่นคงมีความเป็นเสถียรซึ่งบางทีหลายๆคู่นะครับที่ผ่านๆมาอาจจะมีสภาวะของความหึงหวงแหนบ้างอะไรบ้างเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ทำให้เป็นปัญหาเกิดขึ้นมีหันหลังให้กันบ้างอะไรบ้างก่อนหน้านี้นะครับแต่ต่อไปนี้ก็จะ มาทำความเข้าใจเพื่อสร้างความมั่นคงมาช่วยกันเยียวยานะครับเพื่อกำจัดปัญหาต่างๆนั้นออกไปเลิกจากการหันหลังให้กันนะครับแล้วก็มาดูแลแม้จะมีความหึงหวงแหนบ้างแต่ก็จะควบคุมมาอยู่ในลักษณะที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับแต่ก็จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นต่อไปด้วยความปลอดภัยนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้ก็ยังหวงแหนในความเป็นโสดอย่างเหนียวแน่นเช่นกันนะครับที่เรียกว่า หวงความโสดไว้ยิ่งกว่าอะไรนะครับที่ยังไม่ปล่อยความโสดง่ายๆก็อยากจะใช้ชีวิตของตนเองกับการ สร้างเงินสร้างงานอะไรต่างๆให้มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในชีวิตให้มีความมั่นคงในชีวิตนะครับจึงอาจจะไม่ค่อยคิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาในช่วงนี้นะครับจึงอยู่แบบโสดๆยังมีคุณค่านะครับแต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้นะครับก็บางทีก็อาจจะมาจากการเดินทางนะครับที่ท่านเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับไปพบกับคนที่จะเข้ามาผูกสมัครรักสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันหรือบางท่านก็อาจจะพบกันต่างโลกสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่ อยู่ในถิ่นแดนไกลนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับในวันที่ 10 ถึง 30 กันยายนนี้นะครับของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงนะครับและก็ให้มั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ